แฮมฮัลโหลสับ กราบสวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กับรายการ Mister komsun Channel ไล่กับเกม Fleet Battle PvP เป็นเกมเรือรบ ออนไลน์ครับ เกมนี้กำลังอยู่ในการพัฒนานะครับ เราไปเล่นกันเลยครับ Battle ไปเลย หาห้องหาห้อง ตอนนี้กำลังหาห้อง เลือกเรือ โอ้ มีมีเรือลำเดียวแหละที่ที่เราเล่น โอ้ยก็มาเลยครับ พร้อมไป เกมนี้ภาพก็ใช้ได้ครับ บอกไว้ก่อน น่าจะสำหรับมือถือสเปคต่ำเล่นได้ นี่ดิบดิบดิบนี่ มาแววจ้ามาแววอยู่ไหนกันหมดนะอยู่ไหนกันหมดครับ จุดหมายแรกเรายิงไปแล้วเนาะ โดนเป่าโดนไปดี ยิงอีกยิงอีกนี่เพื่อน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  นี่อู้ อุ้ย อุ้ยปล่อยตาติโมไปมั่ว อู้มาแล้วมาแล้ว อู้ยียี มาเลยครับมาเลยครับอุ้ย ทำไมเพื่อนมันมีเยอะจังวะ มาแล้วมาแล้ว อยู่ไหนก็โมอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนมาแล้วจ้ามาแล้วจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า ปื้ดปล่อยไปแล้วโดนเปล่าไม่รู้ Double kill มาแล้วจ้ามาแล้วจ้า Triple kill ยิงไปแล้วยิงไปแล้วครับตอนนี้ นี่ เอาตายแล้วแล้วเรายิงไปทำไม มาเลยครับมาเลยครับปล่อยโดนเปล่าไม่รู้ โดนเปล่าไม่รู้ มาดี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  มาดี มาดี มาดีครับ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  มาดีครับมาดีครับคว้าเคลไปดี อยู่ไหนอยู่ไหนกันนะอยู่นั่นหรออยู่นั่นหรอ ไปตอร์ปิโดไปแล้วเดินบอกไม่รู้ เยอะชนะ วิกตอรี่ โอ้สามสิบสี่คิวเลยนี่หว่าโอ้เจ๋งเจ๋งเจ๋ง โอ้ เออ enter เวอร์ชันอะไรนี่แหละนี่ อ๋ออันดับ ไม่ไม่เอา รับภารกิจเกมนี้มีรับภารกิจว้าวว้าวว้าวรับรายวันก็มาว่ะ เฮ้ไหนเราต้องไปดูเรือ โอ้ยเรือ ก็มียัน มีเรือ ลาดตระเวน ประจันบาน พิฆาต เรือบรรทุกเครื่องบินและเรือดำน้ำ อีกนานเลย ไปกันเลยครับไป go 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 โอ้มาดิครับก็มาดิครับ ผมเอาลาดตระเวนไป สอง พ่อไอแลนด์อ่านมั่ว เอาเลี้ยวนี่ปุ่มเลี้ยวลืมลืมลืมนี่ปุ่มเลี้ยว มาเลยครับมาเลยครับนี่ อี พร้อมไหมเพื่อนเราพร้อมไหม ศัตรูอยู่ข้างหน้า เตรียมหันฟักกระบอกเบื่อประจันบาน ลบ นี่ นี่อี ยิง ยิงไปอีกนัด อุ้ยอุ้ยเกือบโดนเกือบโดนขอหน่อยขอหน่อย เพื่อนร้านทำไมอะเพื่อน มาดิมาดิ มาดิครับมาดิครับ มาดิครับ one kill ยิงไปดิวิ่งไปดิ โอ้ยอุ้ย มันมันตายอุ้ยโดนลุมโดนลุมโดนลุม รอดจ้าน้องรอดจ้าน้องรอดจ้า อ่าฮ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 ่าเราเราเราไม่ได้อยู่พิกัดเอาแล้ว เขาว่าการดักหน้ายิงเว้ย การดักหน้ายิงอยู่นิ่งอะไรอยู่นิ่งเหรอเดี๋ยวไปชาร์จปล่อยตอร์ปิโดไปแล้ว น้ำปล่อยไปโล โอ้โหเรายิงตอร์ปิโดไปไม่เคยโดนอะไรเลย ยิงไปดิเออโดน triple kill หลบหลบนี่ เขาว่าการหลบตอร์ปิโด มาแล้วมาแล้ว เขาว่าการขี่เรือสามแล้ว <laughs> อุ้ยอุ้ยเกือบตายเกือบตายอุ้ยอุ้ยไฟไหม้ ถอยแล้ว อุ้ยไฟไหม้ ทำไมอ่ะก็มาดิครับก็มาดิ อ่า ยิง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  ไม่โดนไม่โดนเราไม่โดน อุ้ยอุ้ยอุ้ย เฮ้ยไม่ตอร์ปิโดน่าจะติดตามนะอุ้ยไม่โดนตอร์ปิโด เฮ้ย เฮ้ย ชนะอีกแล้วนะครับ Victory นี่ เอ็ม วี พี อ่ะ เอ็ม วี พี อ่ะโอ้ ก็คนเท่เว้ยอย่างนี้แหละ ฮ่าช้าไปสามคิวเลยวะเนี่ยยี่เก้ ว้าวว้าว อันนี้อะไรเอ่ยอ๋อภารกิจ ถ้าใครชอบคลิปนี้ขอให้กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับบ๊ายบายจ้าโชคดีนะครับ